พามาเมืองรถ รถใหม่พี่น้อง ครับ ไอยูโรห้านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าแรกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเอามาสามสิบหัวนะครับ ไม่แน่ใจนะ เห็นข่าวแว่วๆว่า เป็น เจ้าแรกที่เอามาวิ่งนะสามสิบหัว ตอนนี้เขาอยู่บ้านบึงนะครับ เขาจะไป โคราชนะครับไปปักธงชัย หนายังรอครับ มาเข้ากล้องหน่อยดิ งานไปไหน มีงานต่อไหม มีงานต่อดิ ว่าจะขอลงก่อนเนี่ย เห็นอยู่นู่นว่าสามสิบคันแล้วนะ
ไป ไปปูนไปอีกไปอยู่ก่อนอีก
ของเราได้งานเนี่ยไปนครสวรรค์ ว่าจะไปแซงคิวสักหน่อย ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นเจ้าแรกหรือเปล่า เดี๋ยวมึงกระจังหนา ลูก ลูกโก้หนารอๆ สายงานของเราจะขนส่งน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ลักษณะตัว ตัวหางรถกับตัวแม่ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นอีซูตัวใหม่เลยนะครับ อาจจะว่ายูโรห้านะ หางหางสามเผาเหมือนเดิมนะครับ งานหลักของเขากับวิ่งน้ำมันนะครับ เรารอพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งชม หน้ารถของยูโรห้า วิ่งคู่วันนี้วิ่งคู่ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดัน เขาปักธงชัยนะครับ มาลองเมืองว่ารถใหม่ ขึ้นเขาปักเขาปักเที่ยวแรกเป็นยังไงรถรถใหม่กับน้ำหนักประมาณสี่ สี่สิบแปดตันห้าร้อยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุ้นตอนขึ้นเขาปักนะครับเป็นยังไงรถใหม่ ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นปักนะครับ วันนี้ โอกาสดีนะครับ มาเทส รถใหม่นะครับ หรือไอเขาเจ้าเรียกกันว่ายูโรห้าเนาะ วันนี้เที่ยวแรกนะครับ ขึ้นเขาปัก มาเมืองเจ้ายูโรห้านะครับ กับ น้ำหนักสี่สิบแปดตันแปดร้อยนะครับดันเขา อีซูซุ บ่แน่ใจว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าเป็น เจ้าแรกหรือเปล่าที่เอามาวิ่งนะ กับยูโรห้าตัวใหม่นะอีซูตัวใหม่ โอกาสดีนะครับมื้อนี้เฮามาปักมาปักธงชัยนะครับ สวัสดีวันหยุดทุกคนนะครับวันอาทิตย์ ของเฮาวัยรุ่นวัยไฟก็ทำงานเหมือนเดิม ทีมงานสายน้ำมันนำกันนะครับโอ้ฝนลงเม็ดครับ ปากธงชัยฝนตก ขับรถก็ระมัดระวังนะครับผม อ่ามาลุ้นรถเฮาครับรถใหม่ กับยูโรห้านะครับ เครื่องจะแรงสมกับที่เราคุยไว้หรือเปล่ามามาเมืองนะครับ อ่ะสายงานสายงานทำงานเป็นอย่างน้อยเนี่ยเปิดไฟฟ้าหมากอย่างเนาะ มันจะแรงสมใจสมอย่างที่เราคุยไว้หรือเปล่านะครับ ฝนตกครับพี่น้อง ทางขึ้นเขาปัก วันนี้เขาขึ้นเขาปัก เกียร์สามนะครับ แนะนำเกียร์สาม รอบอยู่ที่
พันสาม
พันสาม พันสี่ พันสามพันสี่นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็อยู่กับแล้วแต่ตีนผู้ใดนิ่งนะครับ เป็นอย่างเนาะเบรกใหม่บ่
เบรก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 ไป
เบรกใหม่แล้วลูกพี่เบรกใหม่แล้วครับ สายงานทำกันนะครับพี่ที่ รถใหม่เนี่ยพี่น้องเนี่ยเที่ยวแรกของเราเนี่ยมันวิ่งเนี่ย เดี๋ยวไปหอดผลเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่ารถใหม่เป็นหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ว่าตอนนี้มาเฮามาดันเขาปักก่อน เที่ยวแรกครับ กับรถใหม่ดันเขาเลย ปักธงชัย สายงานเฮาก็สิแล่นสายอีสานนี่เป็นหลักนะครับ ก็สิผ่านเขาปักธงชัยเป็นหลัก การขึ้นลงเฮาก็ขึ้นขึ้นซุมื้อลงซุมื้อ ทีมงานเฮานะครับ ขึ้นลงขึ้นลงซุมื้อครับ ก็ถึกแล้ว แล้วแต่จังหวะผู้ใด ขึ้นมาฮอดได้น้ำมันมาแล้วก็มาขึ้นจักโมงนะครับ แต่ว่าทีมงานเฮาขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่เส้นนี้ซุมื้อครับ งานเฮาแล่นซุมื้อ เส้นปักธงชัยครับ แต่ว่ามื้อนี้ บรรยากาศดีนิดนึงฝนมันตก ตกแบบ ตกบ่แห้งพี่น้องลงแบบไปปล่อย แต่ว่ามื้อนี้ มาแนะนำวิธีการขึ้นเขาปักเกียร์สามนะครับรถหนัก เอาน้ำมันมาจากแหลมฉบังนะครับ มาลง ปักธงชัยนะครับ แต่ว่า ขึ้นเกียร์สามก็ อยู่ แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับ ที่ขึ้นขับรถขึ้นเขาเกียร์สาม นะครับ ก็บ่ได้แม่บ่ได้แนะนำว่า สิมือใหม่หรือมือเก่า หรือว่ามือใหม่ขึ้นเกียร์สามมาเลยก็ บ่ได้แนะนำนะครับ แต่ว่าให้ขึ้นเกียร์ต่ำมาก่อน เกียร์สองขึ้นเกียร์สองนะครับ ขึ้นขึ้นเกียร์สองมา ลองเมืองสัก สองเที่ยวสามเที่ยวนะครับ เอาขึ้นเกียร์สองลองเมืองสักสองเที่ยวสามเที่ยว ถ้าเกิดเรามีความแบบเคยชิน ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงแล้วนะ ก็อยากเพิ่มรอบเที่ยวถัดไปเราก็อยากเพิ่มเป็นเกียร์สามเราก็ ก็ลองได้นะครับ แต่ว่าขาลงพี่น้องมันเฮ็ดถนนนะครับรถ ยังติดครับ ติดเลนเดียวนะครับ ขาลงเนี่ยสิติด อ่าช่วงเดือนที่แล้วเนาะมันมันเฮ็ดอยู่ฝั่งขาขึ้นเนาะโอ้ยติด มา มายามใดถอนต่อยามนั้นเนาะ แต่ว่าช่วงขาขึ้นนี่มันแล้วแล้วบัดนี้มันเฮ็ดขาลงบัดเนี่ย ขาลงก็ปิด เหลืออยู่เลนเดียวลงบัดเนี่ย จะเป็นการดีอย่างหนึ่งปิดเลนเดียว รถ รถบรรทุกจั่งบ่ได้ลงไว แต่ว่าขึ้นเกียร์สาม รอบต้อง ให้คงที่เด้พี่น้องรอบต้องนิ่ง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งรอบนะครับการขึ้นเกียร์สาม อะไร ประมาณพันสามเกือบพันสี่นะครับรอบ เกียร์สาม โอ้ยมือไปถือกดปุ่มปิดคาเลย บอกว่าบอกโดนนึง ไล่ภาพเดียว
โอ้โห
โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวไปตัดออกครับตัวนี้ ขึ้นกลางกลางเขาแล้วนะครับ รถใหม่รถใหม่พี่น้อง กินนี่โอ้กินกินแบบ อ่าข้อใหม่นะ รถใหม่กินแบบความใหม่ เที่ยวแรกเนาะครับ เอามาขึ้นเขาปักเลยเที่ยวแรก เอามาดันเขาเที่ยวแรกเป็นจั่งใดรถครับ ที่เขาเขาเจ้าโฆษณาไว้นะว่าเป็นยูโรห้านะครับ แต่เราได้ข่าวแว่วๆว่าเรานี่เป็น เจ้าแรกพุ่นเดะเอามา เอามาแล่นนี่ครับสามสิบหัว ยูโรห้าเจ้าแรกนะครับที่เอามาแล่น ของเราก็สิเป็นสายน้ำมันเนาะ โค้งนี้ก็ สิคุ้นเคยกันดีครับ เรียกติดปาก ก็สิเป็นโค้งสันผู้โทษว่าซั่นน่ะ จะคุ้นเคยกันดี โค้งเนี่ย อ่าขึ้นเกียร์สามมาเนี่ยพี่น้องรอบพันสี่พันห้าเนี่ยขึ้นมาแต่ว่ามัน มันสิมีเนินอยู่ มันมีเนินอยู่สองผักนะครับ เนินสองผักแต่ว่ามาเมืองว่าเกียร์สามตัวนั้นเนินสองผัก บ่แน่ใจว่ากำลังมันสิตกบ่ ไอ้ กับ อ่าผักเนินสุดท้ายนะครับ แต่เรา แต่การแนะนำเราก็ ก็ที่ผมบอกไปก็ว่า ลองขึ้นเมืองสักเที่ยวสองเที่ยวก่อนขึ้นโดยเกียร์สองนะครับ ถ้าเกิด มีแบบ เคยชินแบบถนนแล้วก็หรือว่ารถแล้วก็เราค่อย สัมผัสแบบ สัมผัสรถสัมผัสการเปลี่ยนเกียร์ดีๆเราก็ค่อยขึ้นมาเกียร์สามนะลองเบิ่งเกียร์สาม แต่ว่ารอบรอบต้องคงที่เดะ รอบต้องคงที่ รอบคงที่สัก พันสี่พันสามพันสี่แต่ว่ามันมีเนินอยู่ แต่ก็มาเมืองมาเมืองเนินนี่ว่า รอบมันสิปานใด แต่ว่าการ การขึ้นลง ขึ้นไวมาไวก็มันก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งแต่ว่า แต่ว่าของเราเนี่ย ของเรานี่ มันมีเรตน้ำมันนำ มันมันมีเรตน้ำมันมา มาแบบทับนำมันเลย การขับรถมันเลยสิแบบ แบบ เลี่ยงรอบดีดีนะครับเพราะว่ารถเราน่ะมันมีเรต เรตก็ค่อนเรต มาปักธงชัยก็ค่อนข้างจะ สูงนะ ต้องแบบ ต้องฝีมือ แล้วก็ การดันเนินลงเนินต้องสัมผัสกันนะครับ แต่ว่าถ้าบ่มีเรตผมก็ขับสบายเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันมีเรต เรตบังคับ กลางเขาแล้วครับ สำนักสงฆ์เขาทราย บรรยากาศดีฝนตก บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อพี่น้อง บ่ได้ถ่าย มามื้อนี้ก็เลย มา ลองรถใหม่นะครับ ดันเขา หรือว่าเขาเอิ้น ที่โฆษณาซุมื้อว่าเป็น เจ้ายูโรห้านะ น้ำหนักน้ำหนักส่ำเก่า ตกรถตัวเก่ามันสิเป็น E อี เอ็ก แซด อี เอ็ก แซด สามร้อยหกสิบเนาะตัวนี้สิเป็นยูโรห้าครับ อ่าผมว่า มันน่าสิเป็นสามร้อยหกสิบคือกันนะครับแต่ว่าน่าสิเพิ่มแบบ เพิ่มเทอร์โบหรืออิหยังบ่รู้นำคือกันนะครับผมก็ ความรู้เรื่องรถผมก็ บ่หลายนะครับขออภัย ถ้าเกิดผู้ใดรู้ก็ เม้นมาบอกกันได้นะนะครับ ตอนนี้เราก็แนะนำกัน ขึ้นเขาปักซื่อๆ สำหรับรถหนักของเรา สี่สิบแปดตันแปดร้อย ขึ้นเกียร์หยังที่ เกียร์หยังที่ปลอดภัยสุด แบบให้มันพ้นเขานะ ปลอดปลอดภัยคือว่ารถบ่ถอนต่อนะครับ ก็ผมว่า เกียร์สองแต่ว่ารอบเราก็ต้องเลี่ยงให้มันคงที่คือกันเดะ เกียร์สามเกียร์สามก็ขึ้นขึ้นรอบมันก็สิค่อนข้างจะสูง อ่าสมมุติว่าเกียร์สองเราขึ้นเกียร์สองรอบ เลี่ยงรอบพันร้อยเนาะ อ่า บัดนี้เราขึ้นเกียร์สามรอบเกียร์สูงแล้ว เราเราขึ้นรอบพันร้อยบ่ได้เดะบัดนี้ เราก็ต้องเพิ่มเพิ่มรอบขึ้นมา พันสามพันสี่ซะนี่นะครับ นะรอบมันก็เลยสิแตกต่างกัน แต่ว่า ถ้าแบบแบบ แบบสบายใจแบบ บ่ต้อง คิดหยังมากมายก็เกียร์สองเกียร์เดียว ยาวเลยนะครับเราบ่ ถ้าเกิด บางบางเทื่อเราขึ้นมาแบบ เนินสุดท้ายซะนี่นะ เรามาสับเกียร์บ่ทันเนี่ยเราได้ใส่หนึ่งพิเศษอย่างเดียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่แต่ แต่ละคนเดะการขับ แต่เราก็ขึ้น ขึ้นลงซุมื้อ แต่ว่าขึ้นลงซุมื้อเราก็ยัง บางเทื่อเราเปลี่ยนเกียร์ก็ยังมีเกิดมีการผิดพลาดก็มีเลย มันก็ แล้วแต่บางมื้อ บางมื้อก็สับเกียร์ผิดก็มีเดะ <laughs> ขนาดขึ้นซุมื้อเด้อครับ สับเกียร์ผิดก็มี ก็การขึ้นหรือว่าการลงก็ ถ้าเป็นคนใหม่ผมก็ให้แนะนำว่า เราขึ้นมาเกียร์ต่ำลองเบิ่งสักเที่ยวสองเที่ยว หรือการลงก็ลงเกียร์ต่ำสักเที่ยวสองเที่ยว เพื่อเรามีความชินใน อ่า การลงเขานะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเขา อันนี้ยังเกียร์สามอยู่แม่นบ่
สาม
อ่า ตอนนี้ยังอยู่เกียร์สามอยู่แต่ว่ามันสิมีเนินอยู่ข้างหน้านะครับ มาลุ้นว่าเนินนี้นะแต่ว่า ว่าเนินตัวนี้ เนินแรกตัวนี้ รอบเราสิขึ้นได้ปานใดนะครับ จั่งสิพ้น แต่ถ้าเป็นเกียร์สองก็รอบก็ประมาณพันสามนะครับ พ้น บัดนี้เรา เราขึ้นมาเกียร์สามก็ มาเบิ่งนะครับว่า รอบ รอบของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่ แนมไป เป็นเนินนิดหน่อยนะครับ เนินบ่สูงแต่แต่ว่ามันยาว มันขึ้นเนินแบบไปยาวๆนะครับ เป็นคล้ายๆบางคนแนมมาแต่ช่วง หมอกลงหลายๆนี่เป็นเนินหลอกตาเลยเดะ ถ้าเกิดคนบ่เคย บ่ คนบ่เคยมาแล่นเส้นนี้นะครับ โดนโดนมาเทื่อหนึ่งเทื่อนี้นะ อาจจะลืมเนินนะ อู้ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหว อื้อ แต่ว่าเราการเราก็ฟังเสียงเครื่องเราไปนำนะครับว่า มันขึ้นเนินเนี่ยเสียงเสียงเครื่องเรามันไหวบ่นะครับ กับเบิ่งรอบไปนำ อันนี้ ขึ้นได้นะครับรอบ รอบอยู่ พันสี่
สามสี่
ขึ้นได้รอบพันสามพันสี่มันสิ แล้วก็สิมีเนินอีกเนินสุดท้ายนะครับเขาเอิ้นเนิน มห้าบาท แต่ว่าบ่รู้ว่าความหมายมห้าบาทมันความหมายมาจากใด ต้องไปถาม อ่า ยุคเก้าศูนย์เขาแล่นกันนะครับ ของเรามันเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ เราบ่รู้ว่าความหมายมห้าบาทมันคือหยังนะครับ ต้องไปถามยุคเก้าศูนย์เขาแล่นผ่านประจำนะ ว่า ขึ้นเขาปักมห้าบาทมันเป็นมอิหยัง ทำไมถึงเรียกมห้าบาท นะ ต้องไปถาม ยุคเก้าศูนย์นะครับ เราเป็นคนวัยวัยรุ่นยุคใหม่ โอ้ฝนตก ตกแล้วแดดออก แต่ว่าขาลงขาลงนะพี่น้องขาลงฝั่งทั้ง ลงเขาปัก ลงไปทางไอ้นาดีเด้ ลงไปทางนาดีทางกระบิน แต่ว่ารถเฮานั่นมันสิเป็นรถเบานะครับ ของเราจะเป็นรถเบา ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเบาเลย แต่ว่าผมก็เห็นรถอ่า ทีมงานไม้สับหรือ ขนพวกวัสดุก็ไอ้ เศษเหล็ก เพิ่นลงมาก็ บางคนก็ลงเกียร์สองนะครับบางคนก็ ลงเกียร์สามบางคนก็ลงเกียร์หนึ่ง นะพี่น้องการลง ผมก็ไปสอบมาสอบถามมาหลายคนนะการลงนะแต่ว่าเขาเจ้าก็ อยู่กับความชำนาญแต่ละคนผมว่า บางคนเขาก็บ่ฟ้าวเขาก็เอาความ ความปลอดภัยเขาก็ลงเกียร์หนึ่งซะนี่นะครับแต่ว่า อ่าเขาเจ้าลงเกียร์บางคนลงเกียร์สามแต่ว่าสภาพรถเขามันดีเดะ แบบรถเขายังใหม่อยู่ซะนี่นะครับ เขาก็ลงเกียร์สามซะนี่นะครับเหมือนเหมือนออกรถใหม่นะลงเหมือนเหมือนเฮาเที่ยวนี้แล่นขึ้นเขาเนี่ยครับ ของเฮาก็เที่ยวแรกเลยรถใหม่เลย เฮาก็เลยมาขึ้นเกียร์สามมึง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้นำแนะนำคนใหม่ๆให้ขึ้นเกียร์สามตามนะ แต่ว่าให้ขึ้นเกียร์ต่ำไปก่อน
ไอ้เหี้ย
ลองเบิ่งสักเที่ยวสองเที่ยวนะครับ
ชักแก่
โอ้ไหวบ่เนี่ย
ไหว
ไหวอยู่บ่ ฟังเสียงนะครับพี่น้องฟังเสียง
อ่ะ
เปลี่ยนไหม เนี่ยพี่น้อง
เอาไว้
ก็พ้นพี่น้องเกียร์สาม
ต้องขึ้นที่
เออ
ขวาสุดเลย
ที่ผมบอกว่า ถ้าขึ้นตามมาเกียร์สามถ้าเกิดเฮามาสับเกียร์บ่ทัน มันสิได้ถอนต่อนะครับ
ต้องขึ้นขวาสุด
อืม ก็เลย แนะนำให้ขึ้นเกียร์เกียร์สองเกียร์ต่ำมาก่อนแล้วก็มาลองเบิ่ง ลองเบิ่งเฮาลองเบิ่งจักเที่ยวสองเที่ยวนะ แต่ว่า คือ รอบมันต้องสูงกว่าสูงกว่าเก่าอะนะครับการที่อันนั้น การที่พ้นเนินสุดท้าย เนี่ยครับ เขาเอิ้น เอิ้นมาแต่ยุคเก้าศูนย์แล้ว มห้าบาทเพิ่นว่า แต่ว่าความหมายผมก็บ่รู้คือกัน เขาคือเอิ้นมห้าบาทนะครับ จุดสกัด วังขอนแดง วังขอนแดงนะ พ้นพี่น้องพ้นแล้ว เราพ้นแล้ว อยู่บนเขาครับ กับผู้ใดสัญจรก็เดินทางปลอดภัยนะครับผม อันนี้เราก็รถใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เอามาลองสัมผัสเบิ่งแล้วก็โอเค ขับดี กับยูโรห้า โอเคครับผม